เราทานอาหารแบบไหนเราก็อยากให้ลูกค้าได้ทานแบบนั้น
ทานอาหารที่อร่อยแล้วก็สะอาดที่สำคัญเราก็รู้ที่มาที่ไปแบบแหล่งที่มาที่ไปของอาหารที่เราทาน
มันมีน้อยคนมากที่จะทำได้แบบนี้ครับ
นะครับจริงๆ omakase เนี่ยถ้าแปลตรงตัวแปลว่าตามใจคุณนะครับแต่พอมาเป็นในร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วเนี่ยหมายถึงการเชื่อใจเชฟตามใจเชฟนะครับการที่เข้ามาทาน omakase ก็คือการที่เราให้เชฟเป็นคนเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรานะครับซึ่งเชฟเขาก็จะจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้เราแล้วเป็นคอร์สคอร์ส ชื่อเอิร์ธนะครับภาปุลบุรักษาตระกูลเป็นเชฟและก็เจ้าของร้าน Office of Fish Omakase ก่อนหน้าที่จะมาเปิดร้านนี้นะครับก็เคยเป็นเชฟแล้วก็เป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่อเมริกา
ชื่อเจฟนะครับเป็นซูเชฟที่ร้าน Office of Fish นะครับคอนเซปต์ของร้าน Office of Fish นะครับมันคือตามชื่อร้านเลย Office of Fish มันคือสำนักงานของปลา คือมันเป็นสถานที่ที่เราจะปล่อยให้ปลามันทำงานของมันเองในทำงานในที่นี้ก็คือ เหมือน ปล่อยให้รสชาติของมันได้ทำงาน
จริงๆก็ชอบทุกคำเลยตั้งแต่อันแรกที่เสิร์ฟมาเนาะโดยเฉพาะตัวพิเศษ3ตัวสุดท้าย
ก็สำหรับ special chef 3 อย่างครับก็ในช่วงคอร์สนี้หรือฤดูกาลนี้เนี่ยจะมีคำแรกครับเรียกว่าโอโทโร่คาเวียร์ เราจะนำเสนอรสชาติของวัตถุดิบ เป็นหลักนะก็คือรสชาติของโอโทโร่แล้วก็รสชาติของคาเวียร์เนี่ยมันจะเข้ากันพอดีเพราะว่าโอโทโร่จะมีความหวานมันคาเวียร์เขาก็จะมีความเค็มโดยธรรมชาติอยู่แล้วพอทานด้วยกันโดยที่ไม่ต้องมีซอสอะไรเลยเนี่ยมันก็จะได้รสชาติของวัตถุดิบแบบเต็มๆคำ ส่วนอย่างที่2จะเป็นเรียกว่าซูจิโกะอุนินะครับซูจิโกะแปลว่าไข่ปลาแซลมอนสด ก็คือเราไข่ปลาแซลมอนสดเนี่ยมาดองเองด้วยสูตรของทางร้านนะครับส่วนอูนิเราก็จะสลับใช้ครับเป็นพันธุ์มุราสกิกับบาฟุน แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแนวไหนเราจะถามลูกค้าก่อนแล้วเราก็จะเอามารวมกันทำเป็นทาร์ตหนึ่งคำแล้วให้ทานร่วมกันข้างบนนี้จะมีพาร์เมซานชีสอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าสิ่งที่แปลกที่สุดน่าจะเป็นอะไรที่ร้านญี่ปุ่นอื่นๆไม่ค่อยทำที่เอาชีสมาเล่นกับพวกวัตถุดิบอะไรครับอันนี้ก็เป็นไอเดียที่เรารู้สึกว่าความเค็มของชีส ที่เป็นพาร์เมซานที่บ่มมาอย่างน้อยแบบประมาณ18 เดือนขึ้นไปเนี่ยรสชาติเขาจะโอเคและเข้ากับพวกอูนิและอิคุระได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็คำที่3จะเป็น อันกิโมะ red wine reduction ครับอันนี้ก็สูตรของทางร้านเหมือนกันนะอันกิโมะคือตับปลาบางคนเรียกฟอร์กาแห่งท้องทะเลเราก็เอาตับปลาตัวนี้มาตุ๋นไว้ในซอสไวน์แดงที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
คำที่เป็นตับปลาอากิโมะมันมีความกลมกล่อมแล้วก็ความมันพอดีครับผม มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยพอกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันมีน้อยคนมากที่จะทำได้แบบนี้ครับ
เข้ามาที่ร้านนี้ผมแนะนำให้จอง ล่วงหน้าสักอย่างน้อยสัก 2 วัน เพื่อที่จะได้ make sure ด้วยว่าเราจะได้ทานในคอร์สที่เราต้องการ แล้วก็ปลาที่เราอยากทานมันไม่หมดมันยังมีอยู่
ก็ระยะเวลาของการทาน omakase เนี่ยจริงๆบางคนอาจจะคิดว่านานมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้นานขนาดนั้น เพราะว่าเราก็พยายามให้ทุกคน enjoy กับเรานะครับจะใช้เวลาประมาณสำหรับเราเนี่ย จะใช้เวลาประมาณ 45 นาทีถึงชั่วโมงครึ่ง
ตัวชอบทุกคำเลยครับผม ก็อยากให้ลอง omakase ครับ ราคานี้หากินไม่ได้อีกแล้วครับผม
ถนนนิมมานเหมินซอย 5 นะครับ อยู่ท้ายซอยเลย ถ้าเกิดเข้ามาจากทางสิริมังก็จะอยู่ต้นซอย แต่ถ้าเข้ามาทางนิมมานก็จะอยู่ท้ายซอย อยู่ติดกับโรงแรมสเตย์วินิมานครับสำหรับคอร์สแรกนะครับ อันนี้เราจะเปิดด้วยซูโนโมโนะ นะครับซูโนโมโนะแปลว่าสลัดญี่ปุ่นที่มี dressing เป็นรสเปรี้ยว
Eating Out Map.